สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับกับพระพุทธศาสนาม หนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรานะครับคือหน่วยที่แปดนะครับว่าด้วยเรื่องของหลักธรรมในการดำรงชีวิตแบบพอเพียงและการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมครับแน่นอนดูเห็นหัวข้อแล้วก็คงพอจะรู้ใช่ไหมครับว่าก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนะครับและการนำไปใช้นะครับอ่ะมาพิจารณากันก่อนตัวชี้วัดนะครับได้แก่วิเคราะห์และปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนาที่ตนนับถือในการลงชีวิตแบบพอเพียงและดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อการอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขครับ อ่ะมาดูกรณีตัวอย่างหน่อยนะครับอ่ะอันนี้แดงกับพ่อนะอ่ะถามครับเรื่องของแดงครับ มือถือของเด็กชายแดงเป็นรุ่นเก่าครับแต่ยังใช้ได้ดีฮะ พอมีมือถือรุ่นใหม่ออกขายแดงก็รบเร้าพ่อว่าซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยนะฮะเจ้าตัวบอกว่าจะตั้งใจเรียนมากขึ้นถ้าได้มือถือใหม่จากพ่ออ่ะเป็นไงคุ้นๆไหมเหมือนเรื่องที่บ้านหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นนะครับและโทรศัพท์รุ่นนี้นะครับพ่อไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ต้องกังวลไปนะครับถึงมันอาจจะแพงนิดนึงแต่มันมีผ่อนจ่าย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับสิบงวดด้วยกันพ่อไม่น่าจะเดือดร้อน นักเรียนครับพฤติกรรมแบบนี้เห็นบ่อยเห็นอยู่บ่อยครั้งนะครับคิดว่าพฤติกรรมแบบนี้ของแดงเป็นยังไงครับและถ้าเกิดพฤติกรรมแบบนี้แล้วพ่อดันซื้อมือถือให้จริงๆเนี่ยนะครับผลกระทบในอนาคตจะเป็นยังไง อ่ามันก็อาจจะคาดเดาได้ยากใช่ไหมครับแต่เรื่องนึงที่เราเป็นที่ตั้งข้อสังเกตก็คือถ้าถามนักเรียนว่าเด็กชายแดงทำถูกหรือเปล่าครูเชื่อว่านักเรียนก็ต้องตอบในใจนะครับอาจจะมีถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ทีนี้หลักในการที่เราจะบอกว่าถูกหรือผิดคือยังไง คำตอบก็คือว่าเด็กชายแดงเนี่ยนะครับทำอย่างนี้ก็ไม่ผิดครับแต่ถามว่ารอบคอบหรือเปล่าเหมาะสมไหมอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่ามือถือยังใช้ได้อยู่อย่างไรก็ตามจะถูกจะผิดไม่รู้แหละแต่ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงถ้าเอามาจับแล้วเนี่ยนะครับเด็กชายแดงเนี่ย ไม่ได้ทำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแน่นอนนะครับนี้คำถามมันมีอยู่ว่าแล้วถ้าเกิดเป็นกรณีตัวอย่างแบบนี้ถ้าทำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยควรจะปฏิบัติตนยังไง นะครับเริ่มเลยประเด็นที่หนึ่งเลยนะฮะที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันเป็นเสมือนรากฐานของชีวิตนะครับรากฐานความมั่นคงของแผ่นดินเปรียบเสมือนเสาเข็มที่ตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเองครับสิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็มแต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็มและลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้เป็นพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับทิ้งข้อคิดไว้ให้เราไว้นะครับตั้งแต่สมัย ที่พระองค์ท่านยังคงครองราชย์อยู่นะครับอ่ะฉะนั้นเราก็จะสังเกตว่าถ้าพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยความสำคัญของมันนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของการจัดการชีวิตเราครับแต่มันคือรากฐานสำคัญของแผ่นดินหรือรากฐานสำคัญของประเทศเลยนั่นเองนะครับดังนั้นความสำคัญของมันจึงมีค่อนข้างมากนะครับแล้วถ้าเกิดเรานำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยศึกษา นะครับเศรษฐกิจพอเพียงสักนิดนึงนะครับย้อนกลับไปดูหน่อยทบทวนอีกนิดนะครับเผื่อหลงลืมกันไป ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับพูดถึงหลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับทางสายกลางนะครับซึ่งพอแตกกระจายออกมาแล้วนะครับมันก็คือสามห่วงสองเงื่อนไขนั่นเองนะครับสามห่วงก็ได้แก่เรื่องของหนึ่งพอประมาณนะครับสีชมพูที่เห็นนะครับมีเหตุผลสีเหลืองแล้วก็สีฟ้าคือมีภูมิคุ้มกันนะครับ พอประมาณคืออะไรครับพอประมาณคือความพอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปโดยไม่เบียดเบียนผู้อื่นฉะนั้นหลักสำคัญมันก็คือไม่เบียดเบียนผู้อื่นและไม่เบียดเบียนตนเองนะครับเพราะว่าความพอดีถ้าเราต้องการมากเกินไปแล้วก็เบียดเบียนตนเองใช่ไหมครับหรือน้อยเกินไปก็เบียดเบียนตนเองฉะนั้นความพอดีเนี่ยต้องดูแลให้มันให้ดีนะครับแล้วก็รักษามันให้ได้นะครับส่วนเรื่องของการมีเหตุผลนะครับคือการตัดสินใจที่เกี่ยวกับความพอดีครับโดยต้องใช้เหตุผลในการพิจารณานะครับดูปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะครับและผลจากการกระทำนั้นรอบคอบฉะนั้นคำว่า เหตุผลเนี่ยไม่ใช่แค่เหตุผลในการซื้อนะครับแต่ต้องเห็นถึงผลกระทบว่าเมื่อซื้อไปแล้วครับ ผลกระทบที่เกิดคืออะไรการใช้เหตุผลต้องใช้ตั้งแต่ต้นจนจบเล็งเห็นผลกระทบได้นะครับ สุดท้ายสีฟ้านะครับก็คือภูมิคุ้มกันนะครับมันคืออะไรครับมันคือการเตรียมความพร้อมในการรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆเพราะแน่นอนครับโลกเราไม่เคยหยุดนิ่งโลกเรามีสิ่งประหลาดใจเกิดขึ้นกับเราอยู่ตลอดเวลานะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะรับ สิ่งประหลาดใจเหล่านั้นและผลกระทบเหล่านั้นไว้นะครับอ่าและแน่นอนที่สุดก็คือภูมิคุ้มกันเนี่ยก็ต้องอาศัยการมองไปเห็นถึงสถานการณ์ในภายภาคหน้านะครับแล้วก็คาดการณ์ได้ว่าสิ่งใดที่มันน่าจะเกิดในอนาคตนั่นเองทั้งหมดนี้คือสามห่วงหรือสามสิ่งที่ควรจะต้องมีในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแต่ไอ้สามอย่างเนี่ยจะทำงานได้ดีเมื่อมีเงื่อนไขสองประการคือเงื่อนไขความรู้ครับเงื่อนไขความรู้ได้แก่รู้รอบรู้รอบคอบนะครับแล้วก็ระมัดระวังนะครับดังนั้นแค่รู้ไม่พอต้องรอบคอบและมาระมัดระวังด้วยนะครับเงื่อนไขคุณธรรมก็ได้แก่ความซื่อสัตย์สุจริตขยันอดทนสติปัญญาแล้วก็แบ่งปันนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดด้วยสามห่วงสองเงื่อนไขเนี่ยไปสู่จุดมุ่งหมายเดียวครับคือเรื่องของความสมดุลและพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมครับเห็นไหมครับ มันเป็นปรัชญาที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาชัดเจนดูจากคำว่าอะไรครับนักเรียน คุ้นไหมฮะคุ้นไหมอ่าคำว่าทางสายกลางนั่นเองครับแล้วก็ไม่ได้เน้นเรื่องของอาการเอาเปรียบคนอื่นมากมายนักนะครับฉะนั้นชัดเจนมากว่าเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาแน่ๆนะครับกลับมาที่กรณีเดิมครับถ้านักเรียนเป็นเพื่อนเด็กชายแดงครับ เจอเด็กชายแดงจะแนะนำยังไงฮะเกี่ยวกับมือถือเครื่องนั้น มีใครบอกไหมครับไม่เป็นไรหรอกซื้อๆไปเลยเพื่อนของมันต้องมีอ่าเดี๋ยวเล่นเกมออนไลน์กันแล้วเดี๋ยวมันช้านะเพื่อนมือถือนายมันเต่าเกินไปแล้วเวลาตีป้อมแล้วมันเข้าช้าไม่โอเคเลย อย่างนั้นหรือเปล่าหรือยังไงครับเฮ้ยเพื่อนเงินทองสมัยนี้เศรษฐกิจมันก็ลำบากหายากอย่าเพิ่งไปรบกวนคุณพ่อเลยรออีกสักนิดนึงให้มันพังแล้วจริงๆเนี่ยค่อยว่ากันอ่าอย่างนี้ใช่ไหมนะครับหรือจะเป็นประเภทที่ว่าเฮ้ยถ้าพ่อไม่ซื้อให้บอกว่าใช้ได้อยู่ก็โยนมันลงน้ำไปเลยนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อก็ต้องซื้อให้เองแหละอย่างนี้แย่เลยนะครับอันนั้นเนี่ยนักเรียนเลือกได้เนาะแต่ครูเชื่อว่านักเรียนมีวิจารณญาณในการแนะนำเพื่อนอยู่แล้วล่ะนะครับอ่ะต่อมานะครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเมื่อกี้เราบอกกันไปแล้วนะครับว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันเป็นเรื่องของหลักธรรมฮะหลักธรรมที่ว่าก็คือมัชฌิมาปฏิปทานั่นเองนะครับหรือถ้าแปลเป็นไทยให้เข้าใจง่ายขึ้นก็คือทางสายกลางทางสายกลางคืออะไรครับคุ้นๆไหมฮะ คุ้นๆไหมเออทางสายกลางก็คือไม่ตึงเกินไปและไม่หย่อนเกินไปใช่ไหมครับพูดง่ายๆก็คือว่าไม่เคร่งครัดจนแบบลำบากเกินไปแล้วก็ไม่หย่อนยานจนไม่ได้อะไรเลยนะครับอันนั้นอยู่กลางๆไว้ก็น่าจะดี พอพูดถึงทางสายกลางแล้วเราบอกถึงหลักธรรมเนี่ยนักเรียนคิดหลักธรรมเรื่องอะไรครับ ไม่บอกก็รู้เรียนมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับหลักธรรมที่ว่านั้นก็คืออริยสัจสี่นั่นเองนะครับดังนั้นทางสายกลางคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าค้นพบแล้วก็ตรัสรู้บอกพวกเรานะครับ เผยแพร่กับพวกเราที่เรียกว่าอริยสัจสี่นั่นเองนะครับทีนี้อริยสัจสี่ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับตอบพร้อมๆกันในห้องก็ได้นะหรือถ้าเกิดคิดในใจก็ดูพร้อมกันนะครับสองตัวแรกสีชมพูครับก็คือทุกข์และสมุทัยนะครับสองตัวหลังสีฟ้าครับก็คือสามคือนิโรธและสี่คือมรรคสังเกตเห็นไหมครับว่าครูใช้แค่สองสีเองครูกำลังจะบอกอะไรนักเรียนอยู่ ถ้าเราพิจารณาดีๆนะครับเราดูดังนี้ฮะสีชมพูดูคู่กันครับทุกข์คือปัญหาสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ ทุกข์คือปัญหาสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์นะครับพอมาดูสีฟ้าฮะนิโรธคือสภาพหมดปัญหาหรือความสุขนั่นเองส่วนมรรคคือทางที่ทำให้หมดปัญหาสังเกตเห็นอะไรไหมครับพระพุทธเจ้ากำลังบอกอะไรเราอยู่ ท่านกำลังบอกเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าจะหลุดพ้นทุกข์หรือทำให้เกิดประสบความสำเร็จไม่ต้องคิดอะไรเยอะหนทางที่ง่ายที่สุดคือ ผลย่อมเกิดจากเหตุครับฉะนั้นดับเหตุได้ผลไม่เกิดถ้าเราดูดีๆนะครับดูที่สีชมพูถ้าไม่อยากมีทุกข์ก็แค่หาสมุทัยให้เจอแล้วอย่าทำมันก็พอเราเรียกว่าทำที่ควรละนั่นแหละครับ ส่วนนิโรธคือความสุขใช่ไหมครับหรือสภาพที่หมดปัญหาเป็นต้นไปอยากหมดปัญหาอยากจบปัญหาก็ต้องแก้ปัญหาครับทางแก้ปัญหาคืออะไรฮะก็คือมรรคนั่นเองนะครับเข้าใจนะอันนั้นอริยสัจสี่มันก็คือพูดถึงเรื่องเหตุและผลนั่นเองนะครับโอเคนะเลขคี่เป็นผลเลขคู่เป็นเหตุครับช่วยดูนิดนึง ตัวเนี้ย คนเราทุกคนมีทุกอย่างแหละมีทุกคนนะครับทุกเพศทุกวัยนะครับไม่เลือกชนชั้นวรรณะนะครับปัญหาฮะ ปัญหาคืออะไรปัญหาคือความไม่พอใจไม่สมหวังไม่อยากอยู่ไม่อยากทนเมื่อเกิดขึ้นแล้วอยู่ยาก ไอเนี่ยเป็นหลักธรรมของอริยสัจตรงกับคำว่าอะไรครับ ตอบถูกแน่นอนทุกข์นั่นเองนะฮะทุกข์คือปัญหาใช่ไหมครับทีนี้คำว่าปัญหามันเกิดจากอะไรดูง่ายๆครับก็คือถ้าเป็นเรื่องเศรษฐกิจใช่ไหมครับก็คือการมีหนี้สินรายได้ไม่พอรายจ่ายหรือความยากจนทั้งหมดที่พูดมาล้วนเป็นปัญหาทั้งสิ้นวิธีแก้ปัญหาทำยังไงครับ หาให้เจอสิครับว่าอะไรคือสาเหตุของการเกิดปัญหานั้นหรืออะไรคือสาเหตุของการเกิดทุกข์นี่คือวิธีที่แก้ง่ายที่สุดเมื่อเรารู้แล้วว่าเรามีทุกข์เราก็ต้องไปมองหาสาเหตุใช่ไหมครับสาเหตุคืออะไรล่ะครับถ้ามีทุกข์แล้วตัวที่สองตอบถูกแน่นอนสมุทัยใช่ไหมฮะสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ครับเหตุแห่งทุกข์คืออะไรครับคือเหตุแห่งการเกิดทุกข์โดยพิจารณาตามหลักกรรมหรือการกระทำทั้งกายวาจาใจสังเกตนะครับพิจารณาตามหลักกรรมฉะนั้นหมายความว่าไงครับในศาสนาพุทธของเรานะครับไม่ไม่เอ่อไม่นับถือพระเจ้านะครับไม่นับถือพระเจ้าฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อในเรื่องของการกระทำนะครับและแน่นอนที่สุดสาเหตุแห่งความทุกข์หรือความไม่สบายใจหนึ่งในสาเหตุนั้นที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องของหลักอบายมุขหก หรือทางที่พาเราไปสู่ความเสื่อมหกประการด้วยกันมีอะไรบ้างนะครับเริ่มเลยอบายมุขครับแปลตามตัวเป็นภาษาไทยแปลว่าช่องทางแห่งความเสื่อมครับหรือถนนที่พานำไปสู่ความพินาศย่อยยับนะครับนั่นเองนะครับมีอยู่หกเส้นอย่าเดินเชียวเส้นที่หนึ่ง นะครับก็คือการดื่มสุราและเสพสารเสพติด ถึงปัจจุบันนี้นะครับอยู่จนถึงม หนึ่งแล้วนะครับคงไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมแล้วล่ะว่าสุราและยาเสพติดไม่ดียังไงนักเรียนรู้อยู่แล้วแต่บ่อยครั้งครับมักจะเพ้อไปกับคำชักชวนของเพื่อนหรือแค่คำว่าอยากลองนะครับอันนั้นอันนี้อันตรายมากเราเนี่ยเป็นมนุษย์ที่มีสติปัญญานะครับเรารู้อยู่แล้วว่าผลมันจะเกิดอะไรนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าไฟมันร้อนอย่าเอามือไปแหย่นะครับอันนี้ไม่ต้องลองก็รู้ว่าร้อนจริงไหมฮะอันที่สองเที่ยวกลางคืนครับกลางคืนเขามีไว้พักผ่อนฮะ กลางคืนเขามีไว้พักผ่อนอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนก็เพียงพอแล้วนะครับออกไปเที่ยวกลางคืนเสียเวลานะครับแทนที่จะได้เวลาพักผ่อนตื่นเช้ามาสภาพร่างกายสดใสพร้อมรบพร้อมเรียนนะฮะก็เสียเวลาโดยใช้เหตุนะครับแล้วที่เที่ยวกลางคืนนะเอาเข้าจริงนะครับมันก็จะเป็นที่เที่ยวที่อาจจะไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนเท่าไหร่นักนะครับขนาดผู้ใหญ่ไปก็อาจจะเจอซะบ่อยฉะนั้นเนี่ยสังเกตไหมครับปัญหาความทะเลาะเบาะแว้งหรือปัญหาเรื่องของอาชญากรรมต่างๆมักเกิดในยามค่ำคืนเสมอและบ่อยครั้งกับเมื่อเราไปเที่ยวตอนกลางคืนนั่นเองนะครับ สามชอบดู การละเล่นชอบเที่ยวดูการละเล่นนะครับการชอบดูชอบเที่ยวดูการละเล่นมันเหมือนจะเป็นเรื่องไม่ผิดนะครับแต่ถ้ามากเกินไปมันก็ไม่ดีใช่ไหมฮะบัตรคอนเสิร์ตเดี๋ยวนี้ใบเท่าไหร่ครับดูบ่อยๆปีนึงดูทุกเดือนเท่าไหร่ฮะแล้วถามหน่อยสิครับใกล้จะสอบแล้วไปดูคอนเสิร์ตไปเที่ยวเล่นอย่างเงี้ยมันเกิดประโยชน์สูงสุดกับเราหรือเปล่าฉะนั้นนะครับก็ เป็นอีกทางหนึ่งนะครับถ้าเกิดไม่พอดีกับมันนะครับไม่วางแผนไม่ จำกัดความต้องการในเรื่องนี้บ้างนะครับมันก็อาจจะทำให้เราแบบเสียเงินไปในทางที่ไม่เกิดประโยชน์เท่าไหร่นักนะครับสี่ติดการพนันอันนี้ยิ่งแล้วหนักเลยครับเคยได้ยินไหมครับว่าไฟไหม้บ้าน สิบครั้งไม่เท่ากับติดการพนันครั้งเดียวนะครับไฟไหม้บ้านบ้านไม่มีแต่ยังมีที่ดินนะครับแต่ติดการพนันเนี่ยอาจจะไม่เหลืออะไรเลยก็ได้นะครับเพราะนั้นการพนันเนี่ยมันร้ายกาจมากการพนันเขาบอกว่ามีได้มีเสียนะครับแต่จริงๆไม่มีหรอกครับมีทั้งได้ทั้งเสียกัน ค่าได้เนี่ยก็คือเจ้ามือครับแต่คนเสียคือคนเล่นนะครับฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วนะครับเราเอาเก็บแรงเก็บเงินเราไปลงทุนที่มันสุจริตดีกว่าห้าคบคนชั่วเป็นมิตรอันนี้ชัดเจนครับ คบคนชั่วเป็นมิตรเนี่ยข้อเสียคืออะไรนะครับข้อเสียคือถ้าเกิดคุณมีเพื่อนที่พาคุณไปในทางที่ไม่ดีนะ หนึ่งถึงสี่ ข้อแรกที่พูดมาไปด้วยกันหมดเลยฮะไปดูได้เลยนะครับบ่อยครั้งมากนะครับที่เราติดยาเสพติดเพราะเพื่อนชวน เราเที่ยวกลางคืนเพราะเพื่อนชวนเราไปดูหนังแล้วก็บอกเพื่อนชวนเพื่อนไปเราติดการพนันก็เพื่อนชวนเล่นอันนั้นเนี่ยคบเพื่อนหรือว่าคบคนอื่นอยู่ในสังคมที่ดีนะครับก็จะพาเราพ้นจากเรื่องนี้ได้และสุดท้ายข้อหกครับคือเกียจคร้านการงานครับเมื่อเราเกียจคร้านการงานนะครับเราก็จะหาคนที่เหมือนกับเราหาคนที่อยู่กับเราได้ใช่ไหมครับก็ต้องเป็นคนขี้เกียจเหมือนกันใช่ไหมฮะคนขี้เกียจเหมือนกันก็ไปเข้าข้อห้าครับฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วดูแลตัวเองครับอย่าเกียจคร้านมากนะครับมีอะไรทำก็ทำนะครับให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็ดูแลเพื่อนให้ดีนะครับอย่าไปคบกับคนที่หรือว่ารักษาระยะห่างกับคนที่เรารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วน่าจะมีความทุกข์มากกว่าความสุขนะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุแห่งทุกข์ถ้าเลี่ยงข้อหกเลี่ยงทั้งหกข้อนี้ได้นะครับก็น่าจะอยู่รอดปลอดภัยความทุกข์ก็จะเกิดน้อยลงแน่นอนนะครับ นิโรธคืออะไรครับนิโรธคือการดับทุกข์หรือการปราศจากความทุกข์ทั้งกายและใจนะครับฉะนั้นนิโรธก็คือเท่ากับความสุข อ่าเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าการมีความทุกข์ต้องหาเหตุแห่งทุกข์ให้เจอแล้วหยุดความทุกข์นั้นนะครับหยุดเหตุแห่งทุกข์นั้นอย่าไปเกือกกลัวก้ำกลายนะครับแล้วความสุขล่ะเกิดจากอะไรความสุขแค่ละ แค่ละเหตุแห่งทุกข์เกิดความสุขไหมคำตอบคือแค่ละเหตุแห่งทุกข์เนี่ยอาจจะสงบครับแต่ถ้าอยากเกิดความสุขออกแรงเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเรื่องที่ว่านิโรธคือความสุขความพ้นทุกข์เนี่ยนะครับถ้าเราอยากจะพ้นทุกข์หรือเราอยากจะมีความสุขมันก็มีทางของมันอยู่ครับถ้าเราอยากจะมีความสุขนะครับเราก็ต้องรู้จักความสุขก่อนว่าความสุขมีอะไรบ้างใช่ไหมครับความสุขมันมีอยู่สี่แบบแต่ความสุขที่ว่านี้นะทำความเข้าใจกันก่อนนะครับคือความสุขของชาวบ้านเป็นความสุขทางโลกนะครับไม่ใช่ความสุขทางธรรมที่พระเขาปรารถนานะครับโอเคได้แก่อะไรบ้างหนึ่งนะครับอัตถิสุขนะครับอัตถิสุขคือความสุขนั้นเกิดมีแต่ทรัพย์ฉะนั้นมีเงินก็มีความสุขแน่นอนนะครับสองโภคสุขนะครับโภคสุขคือมีเงินนะครับพอมีเงินแล้วใช่ไหมครับความสุขอย่างหนึ่งคือการ ซี เอฟ ครับคือการ confirm ใช่ไหมครับ Lazada Shopee กดเลยฮะใช่ไหมครับคือการมีความสุขในการได้ใช้จ่ายเงิน นะครับมีเงินก็ต้องใช้ใช่ไหมครับใช้แล้วก็สุขนะครับสามนะครับอนันตสุขนะครับก็คือความสุขที่เกิดจากการไม่เป็นหนี้อ่า พ่อแม่เราเคยสอนใช่ไหมครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายสอนแน่นอนว่าการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐนะครับไม่มีอะไรโชคดีไปกว่านี้อยู่แล้วนะครับลองคิดภาพนะครับถ้าวันหนึ่งเรามีหนี้เยอะๆตื่นมาก็ต้องหาเงินใช้หนี้ใช้หนี้ใช้หนี้ใช่ไหมครับนอกจากเงินเราจะไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์ตามความสุขข้อหนึ่งข้อสองแล้วครับเรายังมีความทุกข์ในการต้องหาเงินมาใช้หนี้ เพราะไม่งั้นเราอาจจะเสียของที่เรารักไปเช่นบ้านหรือรถอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับข้อสี่ครับอนวัชสุขนะครับคือความสุขที่เกิดจากการประกอบการงานที่ไม่มีโทษลองนึกภาพนะครับเราบอกเราอยากมีเงินเราอยากใช้เงินเราไม่อยากเป็นหนี้ดังนั้นวิธีการคิดของเราก็คือว่าหาเงินเยอะๆหาเงินเยอะๆเราก็เลยขายยาเสพติดอย่างเงี้ยคำถามคือ อาจจะมีหนึ่ง สอง สามแต่ข้อสี่เนาะไม่เกิดพอข้อสี่ไม่เกิดปุ๊บเนี่ยหนึ่ง สอง สามก็อยู่กับเราไม่นานครับเราลองนึกภาพนะครับ เราค้ายาเสพติดขายของผิดกฎหมายเนี่ยวันหนึ่งเราก็ต้องมานั่งกังวลว่าจะมีใครรู้ไหมว่าเราประกอบอาชีพแบบนี้เพราะถ้ามีใครรู้ปุ๊บทุกอย่างมันจะจบเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยความสุขเนี่ยอาจจะเริ่มต้นจากการทำตัวให้ห่างไกลจากความเสื่อมหรือโทษก่อนก็เป็นได้นะครับอันนั้นนี่ความสุขสี่ประเภทที่ทุกคนฝันหากันนะครับ แน่นอนที่สุดเราอยากเกิดความสุขสี่ข้อเมื่อกี้ใช่ไหมครับเราก็ต้องมีทางปฏิบัติให้มันไปถึงสี่ข้อนั้นไอ้ทางปฏิบัติเนี่ยเราเรียกว่ามรรคครับก็คือทางปฏิบัติให้หมดปัญหาหรือพ้นทุกข์ไปนะครับแนวทางปฏิบัติเนี่ยเราเรียกว่ามรรคเนี่ยนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลาง มีทั้งหมดแปดข้อแต่วันนี้เราจะมาสรุปให้เหลือสามข้อก็พอนะครับเราครูเรียกมันว่าบันไดสามขั้นสู่ความสุขนะครับหรือที่พระพุทธศาสนาเราเรียกว่าไตรสิกขาหรือสิกขาสามนั่นเองไตรแปลว่าสามครับสิกขามาจากคำว่าศึกษานะครับหรือการเรียนฉะนั้นยึดหลักนี้สามข้อเรียนรู้และปฏิบัติตามสามข้อนี้ชีวิตห่างไกลจากความทุกข์และเกิดความสุขแน่นอนเป็นบันไดสามขั้นนะขั้นแรกนะครับก็คือศีลครับศีลคือการควบคุมความประพฤติของตนเองก่อนที่เราจะมีความสุขได้ก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นได้นะครับเราต้องควบคุมร่างกายเราไม่ให้ไปสู่ทางเสื่อมก่อนศีลนะครับก็คือศีลห้า ห้าข้อคงไม่ต้องท่องให้ฟังใช่ไหมว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ได้แก่ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามนะครับไม่พูดปดมดเท็จเพ้อเจ้อนะครับแล้วก็ไม่ดื่มสุราถ้าคุมห้าข้อนี้ได้ร่างกายจะแข็งแรงนะครับสติปัญญานะครับจะครบถ้วนสมบูรณ์นะครับแล้วก็ไปสู่ข้อที่สองนะครับคือการฝึกสมาธิการฝึกสมาธิเนี่ยนะครับพูดไปแล้วก็ทำหน้าแบบมองบนเบะปากนะครับว่าอุ้ยไม่แล้วสมาธิอีกแล้วเหรอนะครับสมาธิในที่นี้มันก็คือการที่รู้จักทำใจให้นิ่งให้สงบครับฝึกใจให้เกิดคุณธรรมนั่นเองฉะนั้นอาจจะ การนั่งในห้องของเรานะครับที่คุณครูเขาชอบให้เราทำบ่อยๆเป็นการฝึกเพื่อให้เราได้คุ้นชินกับมันนะครับแต่แน่นอนที่สุดนะครับก็ข้างนอกก็ยังมีวิธีการอีกหลากหลายให้เราได้ปฏิบัติได้นะครับถามว่า เมื่อควบคุมร่างกายได้แล้ว เมื่อจิตนิ่งเกิดสมาธิแล้วสิ่งที่ตามมาหลังจากร่างกายร่างกายมีความสุขจิตนิ่งแล้วจะเกิดอะไรครับมันจะเกิดปัญญาครับคือข้อที่สามนั่นเองนะครับบันไดขั้นที่สาม ปัญญาไว้ใช้ทำอะไรครับปัญญาเอาไว้แก้ปัญหาครับปัญหาทุกอย่างแก้ด้วยปัญญาครับฉะนั้นเนี่ย การจะคิดหาหนทางที่หลุดพ้นจากการพ้นทุกข์ได้ก็คือการแก้ปัญหานั่นเองนะครับซึ่งเครื่องมือแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือปัญญาของเรานั่นเองนะครับฉะนั้นไตรสิกขาสามก็เลยเป็นบันไดสามขั้นสำหรับการไปสู่ความสุขนะครับคือควบคุมร่างกายฝึกสมาธิแล้วก็ฝึกแก้ปัญหาโดยใช้ปัญญานั่นเองนะครับอ่ะโอเคครบอริยสัจแล้วนะครับคำถามครับครูมีคำถามว่าจนเครียดกินเหล้า สามคำนี้เคยเป็นคำที่โด่งดังมากนะครับเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับเป็นแคมเปญที่ออกโฆษณาให้คนเราเปลี่ยนความ เปลี่ยนความประพฤติที่ไม่เป็นประโยชน์นะครับก็คือจนเครียดกินเหล้านะครับคำถามครับถามว่า จากวลีคำว่าจนเครียดกินเหล้าเนี่ยนะฮะสมมุติให้พิจารณาแก้ปัญหาโดยใช้อริยสัจครับทำยังไงดีฮะ ก่อนอื่นต้องทำยังไงครับ จนเครียดกินเหล้าถ้าสามข้อนี้เป็นปัญหาต้องต้องหาสาเหตุก่อนใช่ไหมครับว่าสาเหตุของปัญหานี้มันคืออะไรใช่ไหมเออสาเหตุคืออะไรครับใช่จนไหม ใช่เครียดไหมหรือกินเหล้า เออตอบยังไงก็ถูกครับเอาสักอย่างหนึ่งเนาะบางคนตอบจนจนก็ใช่ครับเพราะจนมันก็เลยเครียดไงกินเหล้าก็ใช่ไงถูกไหมบางคนบอกก็เพราะกินเหล้าไงมันก็เลยไม่มีสติปัญญาแก้ปัญหาก็ใช่ครับเพราะเพราะเครียดไงไม่ฝึกสมาธิไม่รู้จักการปล่อยวางไงก็เลยต้องไปกินเหล้าแล้วก็เลยจนไงก็ใช่ครับอันนั้นเนี่ยพูดอะไรก็ถูกเกือบหมดแต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะถ้าเราเอาอบายมุขหกมาจับสมุทัยตัวนั้นคือแห่งทุกข์คือตัวอะไรครับก็คือกินเหล้าใช่ไหมครับอันนั้นเนี่ยเริ่มต้นจากหยุดกินเหล้าก่อนไหมหยุดกินเหล้าก่อนจะได้มีสติที่ดีนะแล้วก็แบบนั่ง นั่งให้มันแบบเออผ่อนคลายสติปัญญาเกิดแล้วความจนก็จะแก้ปัญหาได้จริงไหมครับอันนั้นเนี่ยหลักแก้ปัญหานะครับของอริยสัจสี่เนี่ยก็สามารถใช้ได้ในชีวิตของเราในชีวิตประจำวันของเรานะครับ อ่ะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพูดอย่างนี้แล้วครับเราสร้างเป็นโมเดลได้ไหมเป็นบันไดสามขั้นเหมือนกันแต่สังเกตไหมนี่คือเดินลงนะครับเดินลงจากซ้ายไปขวาครับซ้ายไปขวาก็คือเดินลงจากทุกข์กับสมุทัยครับคือความยากจนอบายมุขคือการเกียจค้านและกินเหล้าใช่ไหมครับเกียจค้านและกินเหล้าเดินหนีออกจากมันครับมาทางฝั่งทางขวามือคือนิโรธและมรรคนะครับคือความสุขและทางสายกลางนั่นเองนะครับฉะนั้นนี่คือวิธีแก้ปัญหาแบบอริยสัจสี่ข้อเองปัญหาหมดแล้วมีความสุขด้วยง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ มากไปกว่านั้นฮะถ้าเกิดเราช่วยแก้ปัญหาจนเครียดกินเหล้าได้อะไรล่ะที่จะเป็นตัวบอกว่าการแก้ปัญหานั้นจะได้มีมากที่สุดในชีวิตประจำวันของเราครับมันไม่ได้แค่เรื่องของการฝึกสติปัญญาอย่างเดียวนะครับสติปัญญามักจะมาคู่กับการคิดที่รอบคอบเสมอ การฝึกคิดที่รอบคอบเสมอเนี่ยนะครับมันมีอยู่ในหนังสือเรียนที่เราฝึกมาเป็นประจำเราเรียกว่าโยนิโสมนสิกาครับโยนิโสมนสิกาคือกลวิธีในการฝึกคิดนะครับมีหลายรูปแบบต่างๆด้วยกันนะครับแต่ทั้งหมดทั้งหลายรูปแบบที่ว่าเนี่ยมันคือการฝึกคิดพิจารณาอย่างถ่องแท้และรอบคอบก่อนจะตัดสินใจครับ การตัดสินใจเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะเรื่องบางเรื่องเหตุบางเหตุตัดสินใจได้ครั้งเดียวถ้าการตัดสินใจนั้นคิดไม่เพียงพอพิจารณาไม่เพียงพอเนี่ยอาจจะส่งผลที่ร้ายแรงกับเราในอนาคตได้นะครับยกตัวอย่างเช่นการแต่งงานนะครับเราตัดสินใจได้ครั้งเดียวเพราะว่าการแต่งงานค่าใช้จ่ายสูงมากทั้งสินสอดทั้งอะไรใช่ไหมครับตัดสินใจผิดเป็นไงฮะต้องไปแต่งงานใหม่เสียตังค์อีกหลายรอบนะฉะนั้นดูดีๆนะครับชีวิตที่เหลือเราของเรานะครับจะอยู่ยังไงถึงมีความสุขการตัดสินใจสำคัญ วิธีคิดแบบแรกของโยนิโสมนสิกาที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับคือคิดแบบคุณค่าแท้คุณค่าเทียม คุณค่าแท้คุณค่าเทียมคืออะไรไล่ศัพท์เลยครับคุณค่าคือประโยชน์ใช่ไหมครับคุณค่าแท้คือประโยชน์จริงๆที่ควรจะได้รับส่วนคุณค่าเทียมก็คือว่าสิ่งที่ตัดออกก็ได้ ไม่ใช่ของจริงหรอก ลืมลืมมันไปซักก็ได้มันหลอกเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจากจะตัดสินใจอะไรบางอย่างให้ได้ประโยชน์สูงสุดโดยเฉพาะการซื้อของเราอาจจะต้องคิดถึงคุณค่าจริงๆที่อยู่ข้างในครับแล้วมันจะทำให้เราเกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับฉะนั้นประเด็นที่หนึ่งเลยพิจารณาให้ดีครับว่าสิ่งที่เรากำลังจะซื้อสิ่งที่เรากำลังจะตัดสินใจเราตัดสินใจโดยการเห็นคุณค่าจริงๆของมันหรือเปล่านะครับ วิธีคิดแบบที่สองนะครับใช้ประกอบกันได้เลยนะคือโยนิโสมนสิกานะครับแบบคิดคุณโทษและทางออก คิดคุณโทษและทางออกนะครับเวลาเราเห็นคุณค่าแล้วแต่บางครั้งนะครับคุณค่าที่เราต้องการเนี่ยถ้าเรามองไปอีกนิดนึงนะครับเราจะพบว่าถ้าเราตัดสินใจเรื่องนั้นแล้วอ่ะมันจะมีประโยชน์แบบนึงแล้วมันจะมีโทษแบบนึง มันไม่มีอะไรหรอกครับที่คิดออกมาแล้วมันจะดีอย่างเดียวไม่เสียอะไรเลยนะครับถ้าเกิดเธอเรียนเศรษฐศาสตร์เธอจะได้ยินคำว่าค่าเสียโอกาสใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเราเลือกอะไรแล้วเราจะเสียอย่างหนึ่งแน่นอนอันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเช่นเลือกจะไปโรงเรียนนะครับก็จะเสียเวลานอนเพิ่มไปใช่ไหมเออใช่ไหมถ้าเลือกจะไปโรงเรียนนะก็จะเสียเวลานอนเสียเวลาเล่นแต่เราดูแล้วว่ามันคุ้มไงเราเลยไปโรงเรียนถูกไหมครับอันนั้นเนี่ยวิธีการคิดที่มากไปกว่านั้นนอกจากจะพิจารณาเรื่องคุณค่าหรือประโยชน์แล้วครับต้องคิดให้ออกอีกว่าเมื่อตัดสินใจไปแล้ว สุดท้ายแล้วครับ ประโยชน์ของมันกับโทษของมันเป็นยังไงบ้างต้อง balance ข้อดีข้อเสียได้นะครับอันนั้นเนี่ยวิธีคิดแบบที่สองคือการพิจารณาให้เห็นถึงประโยชน์และโทษเมื่อตัดสินใจไปแล้วนั่นเองนะครับเห็นทั้งด้านร้ายด้านดีอย่ามองอะไรด้านดีอย่างเดียวอย่าโลกสวยบ้านไม่ได้อยู่บนทุ่งลาเวนเดอร์นะอย่ามองอะไรเป็นแง่ร้ายเอะอะก็ลบๆไปหมดมองหาโอกาสในความไม่ดีอย่างนั้นบ้างนะครับอันนั้นต้องมองทั้งสองแบบทั้งข้อดีข้อเสียแล้วบางครั้งเนี่ยเรารู้ข้อเสียใช่ไหมฮะหรือเรารู้โทษที่มันจะเกิดเรามองหาทางออกเพิ่มเติมได้ใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ยเราหาทางแก้ไว้ชั่วคราวได้เลยนะครับ พูดอย่างนี้อาจจะไม่ get ลองช่วยกันคิดดีกว่า นะครับไปนักเรียนครับมีเงินเดือน หนึ่งแสน บาทต่อเดือนเยอะไหมฮะเยอะมาก เยอะนะเยอะ คำถามคือมีเงินเดือน หนึ่งแสน บาทนะครับอยากได้รถครับต้องเป็นสีแดงด้วยซื้อคันไหนดีฮะ มีให้เลือกสองคัน คันแรกสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับยี่ห้อเฟอร์รารี่ราคาสามสิบล้านนะฮะ ราคาสมมุตินะสามสิบล้านผ่อนเดือนละ สี่หมื่น อีกคันนึงนะครับโตโยต้ารถที่ใครๆเขาก็ขับกันบนถนนนะฮะสีแดงเหมือนกันเลยนะโอ้ยสวยแดงเหมือนกันเลยคันละสองล้านโดยประมาณนะแต่งเติมอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผ่อนเดือนละหมื่นอ่ะคำถามครับ ซื้อคันไหนดี ติ๊กตอกติ๊กตอกดูดูดีๆนะเงินเดือนเดือนละหมื่นเนี่ยเอ้ยเงินเดือนเดือนละแสนเนี่ยนะครับ ถ้าอยู่บ้านพ่อบ้านแม่หรือบ้านเรามีอยู่แล้วเราก็แสนหนึ่งก็คือเงินเราล้วนๆไม่ต้องจ่ายอะไรใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเรายังผ่อนบ้านผ่อนอย่างอื่นอยู่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะอ่ะ ใช่ไหม ถ้าผ่อนเฟอร์รารี่เดือนละสี่หมื่นเนี่ยเงินเราก็เหลือตั้งหกหมื่นเลยนะหกหมื่นเนี่ยหารสามสิบวันตกวันละ สองพัน เลยนะ กินข้าววันละ สองพัน โอเคไหม เออหรือจะมาซื้อโตโยต้าคันละสองล้านดีผ่อนเดือนละหมื่นเหลือเงิน เก้าหมื่น เหลือเงินเยอะหน่อยแต่ถ้าแค่กินทุกอย่างพอแล้วก็อาจจะไม่ต้องเหลือเยอะขนาดนั้นก็ได้ เริ่มครับเมื่อกี้เพิ่งเรียนไปโยนิโสมนสิการใช่ไหมครับแล้วก็เรียนอริยสัจเนาะคำถามครับซื้อคันไหนทุกเยอะกว่า เออ เงินหนึ่งแสนเนี่ยอาจจะดูยากนิดนึงครับแต่สมมุติว่าเราไม่มีเงินเก็บเลยเราอาจจะต้องดูที่เงินเก็บก่อนใช่ไหมครับถ้าบ้านเราเป็นมหาเศรษฐีอยู่แล้วการเจียดเงิน หนึ่งแสนบาทมาใช้ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องยากแต่ต้องดูก่อนครับว่าคันไหนที่เราซื้อแล้วเราเป็นทุกข์เยอะกว่านะครับดูเฟอร์รารี่นะครับคันละสามสิบล้านถ้าเราดูยอดผ่อนต่อเดือนอาจจะทุกข์ไม่เยอะแต่ถ้าเกิดเราดูราคาเบ็ดเสร็จของมันคือสามสิบล้านอ่ะ มันซื้ออะไรได้เยอะนะเราเรามีความสามารถพอจะทุ่มกับมันคันเดียวไหมอ่าหรือ รถโตโยต้าอีกคันนึงเนี่ยนะครับอีกคันนึงที่ราคาถูกกว่าเนี่ยก็อาจจะขับรถได้เหมือนกันใช้คุณค่าแท้คุณค่าเทียมมาจับใช่ไหมครับก็คือเฮ้ย ก็ขับได้เหมือนกันคันใหญ่กว่าด้วยใส่ของได้เยอะด้วยอาจจะเป็นคันนี้หรือเปล่าอ่าหรือเรายังอยากจะยืนยันว่าเฮ้ยแต่อาชีพเรามันคือนักแสดงนะมันต้องขับรถหรูๆอ่ะแฟนคลับเขาจะได้กรี๊ดกราดเออเราก็อาจจะมองว่าโอเคเฟอร์รารี่เนี่ยแพงหน่อยแต่เราคิดทางออกไว้แล้วว่าเราจะทำงานมากขึ้นเพื่อจะเอาเงินมาผ่อนรถให้เยอะขึ้นอ่ะได้หมดครับคำตอบไหนก็ไม่ผิดแต่ช่วยไปเช็คดูนะครับว่าแบบไหนที่เราทุกข์น้อยที่สุดนะครับแบบนั้นก็จะเป็นทางออกของเราสังเกตไหมครับมันต้องมีวิธีคิดมาประกอบด้วยนะครับโอเคเนาะนะครับฉะนั้นฝากไว้นะครับเวลาตัดสินใจอะไรใช้วิธีคิดเยอะๆหน่อยนะครับ ธรรมะตัวสุดท้ายครับที่จะพูดวันนี้คืออัปปามถะนะครับหรือความไม่ประมาทอัปปามถะเนี่ยนะครับเป็นคำพูดที่เป็นปัจฉิมโอวาทครับมีคนไปถามพระพุทธเจ้าว่านะครับว่าก่อนท่านจะปรินิพพานเนี่ยนะฮะอยากจะฝากอะไรไว้เป็นอันดับสุดท้ายท่านก็พูดออกมานะครับว่าขอฝากความไม่ประมาทไว้ทำไมถึงพูดแบบนั้นเพราะสี่สิบห้าปีที่เผยแผ่พระพุทธศาสนามาเนี่ยพูดทุกอย่างครบแล้วครับ แต่กลัวว่าเมื่อท่านไม่อยู่แล้วคนจะลืมก็เลยบอกว่าอย่าประมาทนะ อ่าพอไม่ประมาทเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับไม่ประมาทก็คือเกิดสตินะครับพอมีสติก็คิดได้รอบคอบใช่ไหมครับพอคิดได้รอบคอบการตัดสินใจการทำอะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็มักจะออกจากทางเสื่อมอยู่เสมอนะครับฉะนั้นการมีสติตลอดเวลาเป็นเรื่องที่ควรทำมาก พูดไปพูดมาทั้งหมดนะครับจนจะจบสไลด์แล้วเนี่ยนะฮะคำถามก็คือเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงตรงไหนสามห่วงสองเงื่อนไขเมื่อกี้นะครับจำได้ไหมว่ามีอะไรบ้างลองไปไล่เรียงดูแล้วจัดคู่ดูนะครับป้าย ความพอประมาณฮะพอพอเราพูดถึงความพอประมาณเราคิดถึงหลักธรรมตัวไหนครับตอบนะครับช่วยกันตอบนะครับความมีเหตุผลครับน่าจะเกี่ยวข้องกับตัวไหนที่สอนไปเมื่อกี้ อ่าได้ยินได้ยินรู้ๆอย่าเพิ่งบอกข้างๆเดี๋ยวข้างๆได้ยินสุดท้ายภูมิคุ้มกันครับเกี่ยวกับตัวไหนอ่า มีอะไรบ้างนะอริยสัจใช่ไหมอริยสัจก็มีสี่ตัวนะอ่าความมีเหตุผลเนี่ยเกี่ยวกับตัวไหนอ่าเป็นเกี่ยวกับการคิดการตรึกตรองอ่าความภูมิคุ้มกันเนี่ยคืออะไรคือการพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นเฉลยครับ ถ้าพูดถึงความพอประมาณนะครับต้องคู่กับอริยสัจแน่นอนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของมรรคนะครับคือทางสายกลางนั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยทางสายกลางหรือมรรคและอริยสัจเนี่ยเกี่ยวความพอประมาณแน่นอนถ้าพูดถึงมีเหตุผลเนี่ยไปอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากโยนิโสมนสิการครับการคิดอย่างรอบคอบและพิจารณาอย่างถ่องแท้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของการพูดอย่างมีเหตุผลหรือคิดอย่างมีเหตุผลนะครับตัวสุดท้ายเดาถูกแน่นอนนะครับภูมิคุ้มกันคือพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงการจะพร้อมอยู่เสมอต้องมีสติการมีสติต้องไม่ประมาทครับคืออัปปมาทะนะครับคือความไม่ประมาทนะครับสังเกตไหมครับปฏิบัติง่ายมากหลักธรรมแค่สามตัวเองก็ทำให้ชีวิตเรามีความสุขได้แล้วนี่คือธรรมะกับเศรษฐกิจพอเพียงครับหวังว่าข้อคิดที่ได้จากวันนี้ความรู้ที่ได้จากวันนี้จะทำให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นและสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้นะครับสำหรับวันนี้เศรษฐกิจพอเพียงและธรรมะขอพอแค่นี้นะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ